ค่ะแล้วหลังจากที่พี่ได้นำมาปรับปรุงใช้กับเอ่อฝ่ายรับนักศึกษาแล้วเนี่ยประโยชน์ที่ได้รับมีอะไรบ้างคะพี่
ก็ ประโยชน์ที่ได้รับนะครับก็คือนักศึกษาเนี่ยสามารถตรวจสอบและสืบค้นทางอ่าอินเทอร์เน็ตได้นะครับข้อมูลเกี่ยวกับการรับนักศึกษาแล้วก็เจ้าหน้าที่รับสมัครเนี่ยสามารถนำข้อมูลเนี้ยไปใช้ในการตอบ
ค่ะ ค่ะ
นักศึกษาได้นะครับซึ่งจะมีเทคโนโลยีการอ่ายิงบาร์โค้ดเข้ามาช่วยในการนับ
ค่ะ ค่ะ
ใบสมัครทำให้ใบสมัครเนี่ยมีความถูกต้องในการ
ค่ะ
เอ่อเข้าไปทำสถิติต่างๆที่หน่วยงานภายนอกและภายในขอไว้นะครับ ก็สามารถจะเอาไปข้อมูลไปได้
ค่ะ
ให้ผู้บริหารได้ได้ทราบว่าใบสมัครเข้ามาเมื่อไหร่แล้วก็จะมีโปรแกรมในการตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสามารถจะตอบนักศึกษาได้ว่าสามารถรับได้ไหม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ค่าลงทะเบียนเท่าไหร่อะไรเกี่ยวกับ เอกสารการสมัครนะครับจะมีโปรแกรมช่วยตรวจสอบเงื่อนไขต่างๆนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วคำถามสุดท้ายนะคะก็คือปัญหาและอุปสรรค